ในยามค่ำคืน เมื่อสายลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆ เสียงกระซิบในความมืด อาจจะไม่ใช่แค่เสียงของลมก็ได้ ตั้งแต่สมัยโบราณ มนุษย์เราเชื่อในสิ่งที่ไม่อาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และสำหรับชาวตะวันตกนะครับ ผีคือหนึ่งในสิ่งเหล่านั้น เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีในโลกฝรั่งจึงมีมากมายหลายรูปแบบ แต่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหน สังคมไหน ที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ยังไม่สามารถพิสูจน์เรื่องราวเหล่านี้ได้ ความเชื่อเรื่องวิญญาณ ก็ยังคงอยู่และจะคงอยู่ตลอดไป สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง J_Channel และสำหรับเรื่องราวที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ฟัง ฟังกันเพลินๆนั้น ก็เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อในเรื่องของผีแล้วก็วิญญาณของชาวตะวันตก ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ มนุษย์นั้นเชื่อในเรื่องผีมาตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกประวัติศาสตร์ สำหรับชาวตะวันตก ความเชื่อเรื่องวิญญาณ เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ พวกเขาเชื่อกันว่า หลังความตาย วิญญาณจะเดินทางไปยังโลกหน้า แต่ถ้าหากใครตายอย่างไม่สงบ ดวงวิญญาณนั้นก็จะยังต้องอยู่ติดอยู่ในโลกนี้ ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องผีในโลกตะวันตกนั้นนะครับ ต้องย้อนกลับไปในยุคโบราณ ชาวกรีกและชาวโรมัน เชื่อว่าหลังจากคนตายแล้ว วิญญาณจะเดินทางไปสู่โลกหลังความตาย แต่หากใครที่ตายอย่างไม่สงบ โดยการถูกฆาตกรรม ให้ทรมาน หรือมีความแค้นฝังใจ พวกเขาก็จะไม่สามารถไปสู่สุคติได้ แล้วก็จะกลายเป็นผี หรือเรียกว่า ghost ที่ยังต้องวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ ชาวเซลต์โบราณเชื่อกันนะครับว่าวันฮาโลวีน คือวันที่โลกนี้และโลกหน้าได้โคจรมาอยู่ใกล้กันมากที่สุด ทำให้เหล่าวิญญาณของคนที่ล่วงลับไปแล้ว สามารถกลับมายังโลกนี้และหาร่างสิงสู่ได้ หรือพูดให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือ วันฮาโลวีนนั้นคือวันปล่อยผีนั่นเองครับ ในส่วนของวัฒนธรรมการแต่งตัวเลียนแบบผีต่างๆในปัจจุบันนั้น ก็มาจากความเชื่อที่ว่าการปลอมตัวเป็นผี จะสามารถพรางให้ปลอดภัยจากเหล่าบรรดาผีร้ายที่คิดจะสิงสู่ตน อย่างไรก็ตาม เรื่องการแบ่งของโลกคนเป็นแล้วก็โลกคนตายนั้น ไม่ได้มีเพียงความเชื่อของชาวเซลต์เท่านั้นครับ แต่ยังมีความเชื่อจากหลายหลากอารยธรรมแล้วก็ศาสนา ถึงแม้ในปัจจุบันนะครับความรู้ทางวิทยาศาสตร์จะสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงในหลากหลายเรื่องราว แต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ปริศนาเรื่องดังกล่าวนี้ได้ จึงยังทำให้เรื่องราวของโลกหลังความตาย ยังคงลึกลับแล้วก็น่าสนใจอยู่ทุกครั้งที่ได้รับการบอกเล่า ดังที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับ ความเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายในคริสตศาสนานะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าเทศกาลวันฮาโลวีนนั้นเป็นวัฒนธรรมตะวันตก ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ที่นับถือศาสนาคริสต์ถึงจะไม่ใช่ชนกลุ่มแรกที่เป็นต้นกำเนิดของวันฮาโลวีน แต่ชาวคริสต์นั้นก็มีความเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายที่ค่อนข้างจะหนักแน่นมาก คริสตศาสนิกชน จะต้องรำลึกถึงความตายการพิพากษา นรกและสวรรค์อยู่เสมอ เพราะคือสี่สิ่งสุดท้ายที่มนุษย์จะต้องพบเจออย่างไม่มีทางหนีพ้น ชาวคริสต์ก็มีความเชื่อกันนะครับว่าเมื่อความตายมาถึง เมื่อนั้นเราจะถูกพิพากษาจากความดีความชั่วที่ได้เคยกระทำมาไว้ในโลกมนุษย์ หากทำดีมีจิตใจยึดโยงกับพระเจ้า คนผู้นั้นก็จะถูกพิพากษาให้ดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์ ในทางตรงกันข้าม หากทำความชั่ว ดวงวิญญาณก็จะถูกพิพากษาให้ไปชดใช้กรรมในนรก และนอกจากนั้นก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของแดนมรณาและดินแดนชำระ ซึ่งเป็นดินแดนเสมือนกึ่งกลางนรกและสวรรค์ ซึ่งมีเอาไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ทำชั่วขนาดที่จะลงไปอยู่ในนรก และก็ยังรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้จนวันที่ความตายมาถึง หรือผู้ที่ยังไม่ได้มีความยึดโยงกับพระเป็นเจ้า ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องไปชำระบาปในนรก แต่คนกลุ่มนี้ก็ไม่สามารถจะพบกับพระผู้เป็นเจ้าบนแดนสวรรค์ได้เช่นกัน นั่นจึงเป็นที่มาของการพยายามที่จะเผยแผ่ศาสนาของคณะมิชชันนารีเพื่อให้มนุษยชาติได้มีโอกาสขึ้นไปพบกับผู้เป็นเจ้าให้ได้มากที่สุดครับ ดังนั้นวันฮาโลวีนที่เป็นสัญญาของความตายนั้น ได้สอดคล้องกับวันสำคัญของคริสตศาสนาก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เป็นวันนักบุญทั้งหลายซึ่งศาสนจักรประกาศให้ฉลองแก่นักบุญรวมถึงวิญญาณของผู้กระทำความดีทั้งหลาย ที่เข้าสู่สวรรค์ไปแล้วเป็นจำนวนมาก และวันที่สองพฤศจิกายน เป็นวันวิญญาณทั้งหลายเพื่อระลึกถึงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปยังสวงสวรรค์ได้ ยังคงต้องชำระโทษที่ได้เคยกระทำเอาไว้ ซึ่งวิญญาณเหล่านี้นะครับทำได้เพียงแค่รอคอยคำภาวนาจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ สรุปได้ว่าในทางคริสตศาสนา เมื่อความตายมาถึงก็จะถูกพิพากษาว่าดวงวิญญาณจะไปอยู่โลกหลังความตายแบบใด หากกระทำความดีและจิตใจยังยึดโยงกับพระเจ้า โลกหลังความตายของคนผู้นั้นก็คือสวรรค์ หากแต่ทำความชั่วโลกหลังความตายนั้น ก็จะอยู่ในรูปแบบของนรก เพื่อเป็นการชดใช้บาปที่เป็นของตนนั่นเอง หากมีความคลุมเครือของการทำดีทำชั่ว หรือพิสูจน์ไม่ได้ว่า มีความยึดโยงกับพระเป็นเจ้า คนผู้นั้นก็จะติดอยู่ในโลกหลังความตายที่เรียกกันว่าดินแดนชำระหรือดินแดนมรณา ซึ่งคนในกลุ่มสุดท้ายก็อาจจะต้องรอการภาวนาของคนที่มีชีวิตอยู่ หรืออีกความเชื่อก็คือการทำมิสซาเพื่อให้ดวงวิญญาณหลุดพ้นจากดินแดนมรณาแล้วก็ขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้ครับ อย่างไรก็ตาม ศาสนาคริสต์เป็นเพียงหนึ่งศาสนาที่มีความเชื่อเช่นนี้ ยังมีความเชื่อเรื่องของโลกหลังความตายอีกหลายรูปแบบนะครับ ที่อาจจะมีทั้งความคล้ายคลึงเช่นศาสนาอิสลามที่เชื่อว่ามีการพิพากษาเมื่อความตายมาถึง หรือแตกต่างเช่นความเชื่อจากลัทธิอเทวนิยมหรือสสารนิยม ที่โลกหลังความตายอาจจะไม่ได้มีอยู่จริง เพราะเมื่อตายแล้วก็เท่ากับการดับสูญเป็นต้น ในตะวันตกนั้น ผีหรือโกสต์มักจะมีจุดประสงค์ครับ เช่น การส่งสารที่ยังไม่สำเร็จ การต้องการที่จะล้างแค้น หรือการที่ยังมีภาระผูกพันกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขให้เป็นไปตามความต้องการ ซึ่งประเภทของผีตามความเชื่อของชาวตะวันตกนั้นนะครับ หรือที่เรียกว่าวัฒนธรรมฝรั่ง ผีไม่ได้มีแค่แบบเดียว แต่มีหลายประเภทครับ เช่น Ghost Ghost นี้ก็จะเป็นวิญญาณของคนตายที่ตายลงขณะที่ยังมีภาระผูกพัน ความเศร้า หรือยังมีบางสิ่งที่ค้างคาอยู่ในโลกใบนี้ แต่ต้องเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน โดยไม่ทันรู้ตัว และด้วยความโศกเศร้า ความแค้น จึงมักจะปรากฏร่างตามสถานที่ตนเองนั้นจบชีวิตลง อย่างเช่น ตามถนนหนทางที่ตนนั้นได้ประสบอุบัติเหตุ หรือตามสถานที่ที่เมื่อสมัยมีชีวิต มีความผูกพันกับสถานที่นั้นๆ อย่างเช่นบ้านครับ หรือที่เคยไปเป็นประจำ ประเภทที่สองนั่นก็คือ Poltergeist ผีประเภทนี้นะครับ มีความน่ากลัวกว่าผีชนิดแรก เพราะว่าเป็นผีที่ไม่เพียงแค่ปรากฏให้เรากลัวเท่านั้น เหมือนผีประเภทแรกนะครับ แต่ผีประเภทนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะขยับสิ่งของภายในบ้านได้ สามารถที่จะโยนของ หรือเปิดปิดประตู ทำลายข้าวของ ทำเสียงดังรบกวน จนถึงกระทั่งทำร้ายผู้คนที่อาศัยอยู่ยังสถานที่นั้นๆ ผีเหล่านี้มักมีความทรมาน แล้วก็ความเครียดแค้นค่อนข้างที่จะสูงครับ ก่อนที่จะเสียชีวิต Apparition ก็คือการมองเห็นภาพหลอนของคนที่ตายไปแล้ว หรือแม้แต่สัตว์ที่ตายไปแล้ว แบนชี วิญญาณหญิงในตำนานไอริช หากได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนของเธอในยามค่ำคืนนะครับ นั่นก็หมายถึงจะมีคนในบ้านตายภายในไม่กี่วัน Shadow People ท่านผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่เรานั้นมักจะเห็นเงาดำที่เคลื่อนไหวผ่านหางตาไปแบบแวบๆ แต่พอมองหาแล้วก็ไม่พบเจอสิ่งใด วิญญาณเหล่านี้นะครับ มักจะไม่มีหน้า ไม่มีเสียง แต่ทุกคนที่พบเจอล้วนสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือก และมีความรู้สึกว่ากำลังถูกบางสิ่งคอยติดตาม หรือคอยคุกคามอยู่ ตัวอย่างเรื่องหลอนๆทางตะวันตกก็มีเรื่องหนึ่งครับ คือ เรื่องหลอนแห่งเอนฟิลด์ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ เมื่อปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ที่เรียกว่าโพลเทอร์ไกส์ เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะโด่งดังเลยทีเดียวครับ จนได้มีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ แล้วก็สารคดีต่างๆ รวมถึงหนังสืออีกหลายเล่มนะครับ ที่มีการเขียนถึง แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เชื่อว่าเป็นเรื่องโกหก เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองแปดสี่ ถนนกรีน ในบริมสดาว ย่านเอนฟิลด์ ในกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นบ้านของครอบครัวฮอสสัน ที่ประกอบไปด้วย เพกกี้ ผู้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่เธอจะต้องเลี้ยงดูลูกๆทั้งสี่คนด้วยลำพังคนเดียว เนื่องจากสามีของเธอหรือพ่อของลูกๆนั่นแหละครับ ได้เลิกลากับเธอไปแล้วก็แต่งงานใหม่ ลูกทั้งสี่คนของเธอประกอบไปด้วย มาการเร็ต ซึ่งเป็นพี่สาวคนโต อายุ สิบสาม เจเน็ต ลูกสาวคนที่สอง อายุ สิบเอ็ด ขวบ จอห์นนี่ ลูกชายอายุ สิบ ขวบ และก็บิลลี่ ลูกชายคนเล็กคนสุดท้อง อายุ เจ็ด ขวบ เรื่องราวเริ่มต้นในเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จากการที่มาการเร็ตและก็เจเน็ตได้เล่นกระดานวิญญาณ หรือเรียกว่าผีถ้วยแก้วด้วยกันสองคน โดยที่ผู้เป็นแม่ไม่รู้เรื่องมาก่อน และหลังจากนั้นในเวลากลางคืนที่มาการเร็ตนอนกับเจเน็ตตามปกติ ก็มีเสียงเคาะดังที่นอกประตูห้องนอน เตียงนอนของทั้งคู่นั้นถูกเขย่า และเก้าอี้ในห้องก็เลื่อนไปมา โดยไม่ทราบสาเหตุ รวมถึงตู้เสื้อผ้าหรือลิ้นชักก็ถูกรื้อค้น ทีแรกนั้น เพกกี้ผู้เป็นแม่นะครับ คิดว่าเรื่องที่เกิดนั้นเป็นเรื่องเล่นพิเรนของลูกชายสองคนหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะทั้งคู่นั้นนอนในห้องชั้นบน ในที่สุดเพ็กกี้ก็ได้ตัดสินใจเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ ตำรวจซึ่งเป็นตำรวจท้องถิ่นเป็นคู่หูชายหญิงก็ได้เข้าไปตรวจภายในบ้าน ในยามวิกาลนั้นเพราะคิดว่าอาจมีใครแอบซ่อนอยู่ในบ้าน แต่ที่ทั้งคู่พบเจอก็คือเก้าอี้ในบ้านนั้นเคลื่อนไหวได้เอง ทั้งคู่ได้ตรวจสอบดูแล้วอย่างละเอียด ก็ไม่พบว่ามีลวดสลิง หรืออะไรก็ตามที่จะใช้บังคับมันได้ แม้ทั้งคู่จะเอาลูกแก้วมาวางไว้บนพื้นเพื่อพิสูจน์ว่าพื้นไม่ได้ลาดเอียง ก็ปรากฏว่าลูกแก้วนั้นกลิ้งไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับเก้าอี้ จากเหตุการณ์นี้จึงทำให้สื่อมวลชนนั้นรับรู้แล้วก็กลายเป็นที่สนใจของหนังสือพิมพ์เดลิเมล์และเดลิมิเลอร์ ทำให้สมาคมวิจัยค้นคว้าทางจิตได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบได้แก่โมริชกลอสและนักเขียนกายลีออนเพลแฟร์ ทั้งคู่ได้ทำการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนตลอดจนสัมภาษณ์สมาชิกภายในบ้าน เป็นระยะเวลานานถึงสองปี โดยเดินทางไปมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งก็ได้หลักฐานต่างๆมากมายรวมทั้งเทปบันทึกเสียงภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอ ในภาพนิ่งหลายภาพนั้นนะครับเป็นภาพของเจเน็ตที่ดูเหมือนว่าลอยตัวอยู่บนเตียงนอน รวมถึงช้อนส้อมที่ถูกบิดงอ ทั้งคู่จึงเชื่อว่ามีผีที่สิงอยู่ภายในบ้านหลังนี้แล้วก็มีเจตนาพุ่งตรงไปที่ตัวเจเน็ต ทั้งคู่จึงได้บันทึกเทปวิดีโอสัมภาษณ์เจเน็ตและผู้เป็นแม่ แล้วจู่ๆก็ปรากฏว่าเสียงของเจเน็ตก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงของชายแก่สูงวัย และรวมถึงใบหน้าของเธอนั้นก็บูดเบี้ยวผิดปกติไปอีก เธออ้างว่าตัวเองชื่อบินวิลคินอายุเจ็ดสิบสองปีและได้เสียชีวิตด้วยสาเหตุเลือดออกในสมอง ด้วยการนั่งตายบนเก้าอี้ตัวเก่าตัวหนึ่งที่มุมห้องชั้นล่างของบ้าน ซึ่งในขณะนั้นนะครับเก้าอี้ตัวนั้นก็ยังคงอยู่ที่เดิม และหลังจากนั้นไม่นานก็มีชายผู้หนึ่งอ้างว่าตนเองเคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มาก่อน และพ่อของเขาชื่อวิลเลียมวิลคิน แล้วก็ได้เสียชีวิตในบ้านหลังนี้จริงๆแต่กระนั้นก็มีหลายคนนะครับไม่เชื่อ โดยเชื่อว่าเป็นการหลอกลวงของพี่น้องตระกูลฮอสสัน แม้แต่ผู้ที่เชื่อและศึกษาในเรื่องราวเหนือธรรมชาติอย่างโจนิเกล เห็นว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเพียงความงมงาย และเสียงแปลกๆที่ฟังเหมือนคนแก่ที่เกิดขึ้น ก็ดูเหมือนว่าริมฝีปากของเจเน็ตแทบจะไม่ขยับด้วยซ้ำมันคือความผิดปกติของเสียง นอกจากนี้ในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งที่พบว่าเจเน็ตลอยตัวอยู่กลางอากาศนั้น คนถ่ายภาพที่ได้ถ่ายก็ไม่ได้อยู่ในห้องของพวกเธอในระหว่างที่เกิดเหตุ แต่เป็นการควบคุมกล้องถ่ายภาพนิ่งจากระยะไกล ซึ่งอากัปกิริยาของเจเน็ตในตอนนั้น ก็ดูเหมือนว่าเธอกระโดดอยู่บนเตียงให้ลอยตัวขึ้นมามากกว่า ทั้งหมดนี้ก็สามารถอธิบายได้ง่ายๆว่ามันเป็นความแผลงของเด็กเท่านั้นเอง หรือนักมายากลบ๊อบคูตี หลังจากที่ได้เห็นเทปสัมภาษณ์ของเจเน็ตแล้ว เห็นว่าไม่เกินความสามารถของเด็กวัยรุ่น รวมถึงผู้เชี่ยวชาญเรื่องของจิตวิทยาเด็ก ได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า ขณะที่กลอสสัมภาษณ์เจเน็ต ก่อนที่เสียงเธอจะเปลี่ยนไปว่าเป็นการชี้นำของมาการเร็ตผู้เป็นพี่สาว เพราะก่อนที่เสียงของเธอจะเปลี่ยนไป กลอสได้ถามว่า รู้สึกยังไงที่ถูกผีตามหลอกหลอน เจเน็ตก็ตอบว่าไม่เท่าไหร่ แล้วจู่ๆมาการเร็ตที่นั่งอยู่ด้านข้างก็ขัดจังหวะขึ้นมา โดยบอกให้เธอหุบปากซะ ซึ่งในเวลาต่อมาเจเน็ตก็ได้สารภาพในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง ว่า ในระหว่างการสัมภาษณ์ เธอได้โกหกทั้งกลอสและก็เพลแฟร์ไปอย่างน้อยหนึ่งหรือสองครั้ง เพื่อดูว่าทั้งคู่จะจับผิดได้หรือไม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะกุเรื่องหรือโกหกทั้งหมด และเหตุนี้นะครับ ก็ยิ่งทำให้มีความเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกลวงมากขึ้น ซึ่งในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา มัวริส กลอส ได้เดินทางไปหาครอบครัวนี้เพื่อยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้หลอกลวง ซึ่งสมาชิกทุกคนในครอบครัวก็ได้ยืนยันเช่นนั้น ในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก นักจิตวิทยาคริสเฟรนได้ให้เหตุผล ห้า ข้อเพื่อยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องหลอกลวง และเรื่องนี้นะครับก็ได้ถูกสร้างขึ้นเป็นทั้งหนังสารคดีและภาพยนตร์ในหลายๆ ครั้งอย่างเช่น สารคดีเรื่อง Ghost Watch ของ บี บี ซี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือถูกอ้างอิงไปสร้างในภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring สอง ในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก แต่ในแถบเอเชียนะครับ ผีหรือปีศาจ เรื่องราวมันมักจะถูกผูกอยู่กับด้านของอารมณ์ และในทางความรู้สึกที่ยังคงอยู่ ไม่จางหายไปไหน ความโศกเศร้า ความโกรธ ความผิดหวัง กลายเป็นพลังงานที่ไม่สามารถจะสลายไปได้ และพวกมันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ เพื่อรอเหยื่อรายใหม่ และถ้าจะพูดถึงผีที่หลอนที่สุดในโลกนะครับ ในวัฒนธรรมตะวันออก โดยเฉพาะแถบเอเชีย อาจเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกนั้นหลอนเกินกว่าความคาดหมายก็ได้ ในขณะที่ผีฝรั่งมักจะมาในรูปแบบของวิญญาณเร่ร่อน ผีบ้าน ผีเรือน หรือวิญญาณที่ต้องการความยุติธรรม แต่ทว่าผีทางเอเชียนั้นโดยเฉพาะทางไทย ญี่ปุ่น เกาหลี จีน ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปครับ ผีเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลในการหลอกหลอน แค่บางครั้ง คุณแค่อยู่ผิดที่ ผิดเวลาโดยไม่ตั้งใจ ก็อาจกลายเป็นเหยื่อของวิญญาณเหล่านี้ก็ได้ ตัวอย่างผีที่น่าสะพรึงตั้งแถบเอเชียนะครับ ยูเรอิ ผีญี่ปุ่นในชุดกิโมโนสีขาว ผมยาวปกหน้าปกตา ไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด มีเพียงแค่ความอาฆาต อันนิ่งสงัดที่เกาะติดอยู่กับวิญญาณไปตลอดชีวิต ทางไทยก็ผีกะ ผีกะคือวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่สามารถเข้าร่างได้อีก ต้องหาโอกาสยึดร่างของผู้คนที่ดวงตก หรือผ่านไปในที่ที่อยู่ของผีกะ สเวซิน วิญญาณเกาหลีที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น ผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้งอย่างโหดร้ายในสมัยโชซอน ก็ได้กลายมาเป็นเงาแค้น ที่เดินตามเหยื่อในความมืด ในโลกของเรานี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ณที่แห่งใด เรื่องราวของวิญญาณก็ยังคงแฝงตัวอยู่เงียบๆ ใกล้ตัวเรากว่าที่เราคิดอีกครับ และเรื่องเล่าของผีญี่ปุ่นที่มักจะถูกเล่ากันอยู่เนืองๆ ก็คือ ตำนานผีฮานาโกะซังในห้องน้ำ เรื่องผีที่ติดอันดับท็อป สิบ เข้ามาตลอด และเด็กไทยเองก็น่าจะรู้จักเหมือนกันนั่นก็คือผีฮานาโกะที่เป็นวิญญาณที่สิงอยู่ตามห้องน้ำ เล่ากันว่า หากเคาะประตูห้องน้ำที่ชั้นสาม เคาะสามครั้ง แล้วถามว่า ฮานาโกะซังอยู่ไหม หากมีเสียงตอบว่าให้ ประตูก็จะเปิดออก และมีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดง ลากตัวเราเข้าไป สถานที่จะพบเจอได้ ต้องเป็นห้องน้ำเด็กผู้หญิงในเวลาพลบค่ำหลังเลิกเรียน ฮานาโกะนั้นเป็นเรื่องผีที่อาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันในแต่ละโรงเรียนด้วย น่าจะเพื่อเป็นการอัปเดตให้มีความน่ากลัว ให้ตรงกับที่เล่านั่นเองครับ ส่วนความเป็นมาของฮานาโกะนั้น เขาเชื่อกันนะครับว่า เธอเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด เธอได้หนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ ผลก็คือเปลวเพลิงจากระเบิดคลอกตายทั้งเป็น นั่นจึงทำให้ดวงวิญญาณของเธอต้องคอยเร่ร่อนไปมาอยู่ในห้องน้ำนั่นเอง ตำนานโอคิคุซัง หรือผีนับจาน ยังปราสาทฮิเมจิ หนึ่งในปราสาทที่สวยงามและโด่งดังที่สุดของญี่ปุ่น ปราสาทฮิเมจิ นั่นก็มีเรื่องเล่าอยู่เช่นกันครับ ถึงเรื่องราวการปรากฏตัวของวิญญาณผีสาวข้างบ่อน้ำ แล้วเธอนั้นมักจะออกเสียงนับจานอย่างช้าๆ กระทั่งนับถึงใบที่เก้า เธอก็จะเริ่มร้องไห้ ส่งเสียงโหยหวนชวนขนหัวลุก ตำนานเล่าว่า โอคิคุเป็นสาวใช้ของซามูไรนามว่า อาโอยาม่าเทสซัน เขาตกหลุมรักเธอครับ จึงได้วางแผนหลอกด้วยการนำชุดเครื่องจานราคาแพงจากดัตช์ มามอบให้เป็นหน้าที่ของโอคิคุคอยดูแล วันหนึ่ง เขาจึงนำจานหนึ่งใบไปซ่อน และสั่งสาวใช้ให้นำชามทั้งสิบใบมาให้ เมื่อโอคิคุไม่สามารถหาได้ครบ เธอจึงหวาดกลัวว่าจะถูกลงโทษ เทสซันจึงยื่นข้อเสนอจะยกโทษให้ หากเธอยอมเป็นภรรยาน้อยของเขา แต่ทว่า โอคิคุไม่ยอม และเลือกที่จะรักษาเกียรติของตนด้วยการกระโดดลงบ่อน้ำ จบชีวิตของตนเองในที่สุด ตำนานผีสาวปากฉีก คุชิซาเกะ อนนะ ผีสาวปากฉีกเองนั้นก็เป็นอีกตำนานยอดฮิตของญี่ปุ่น ช่วงที่เรื่องนี้ดังๆ นี่ถึงกับขนาดทำให้เด็กๆ ไม่กล้าออกจากบ้านคนเดียวกันไปพักใหญ่เลย เรื่องเล่าของผีตนนี้ค่อนข้างจะสับสน และก็มีหลากหลายรูปแบบมาก แต่จะขอยกเอาอันที่คนรู้จักมากที่สุดมาเล่ากัน หญิงสาวคนหนึ่งที่ว่าสวยมากๆ ถูกสามีของตนเองใช้ดาบตัดปากไปจนถึงใบหู เพราะคิดว่าเธอนั้นเป็นชู้กับชายอื่น คำพูดสุดท้ายที่เธอได้ยินคือคำพูดของสามีที่ว่า ตอนนี้ใครจะคิดว่าเธอสวยบ้าง และด้วยความเครียดแค้น เธอจึงไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ครับ แล้วก็กลายเป็นวิญญาณอาฆาตในที่สุด และเธอนั้นมักจะปรากฏตัวโดยสวมผ้าปิดปากเอาไว้ ใครเดินผ่านมาก็จะเข้าไปทัก แล้วถามว่า ฉันสวยไหม ถ้าตอบกลับไปว่าสวย สาวปากฉีกก็จะถอดผ้าปิดปากออก แล้วถามอีกครั้งว่า แล้วแบบนี้ล่ะ และถ้าเหยื่อตกใจแล้วพยายามจะวิ่งหนี สาวปากฉีกก็จะวิ่งไล่ และตัดให้ปากฉีกเหมือนเธอ หากตอบว่าไม่สวย เธอก็จะวิ่งไล่ แล้วก็เล่นงาน แต่หากตอบว่าก็ดูปกติดี ก็สวยดี สาวปากฉีกจึงจะพอใจ แล้วจากไปแต่โดยดี ในโลกนี้นะครับ ในบางครั้งนั้น แม้แต่ความตายก็ไม่ใช่จุดจบ อย่างเรื่องราวของแม่นาคพระโขนง ซึ่งเป็นตำนานผีที่ยอดฮิตที่สุดในประเทศไทย อันนี้ก็คงไม่ต้องเล่ารายละเอียดกันแล้วนะครับ และเพราะเหตุใดทำไมวัฒนธรรมเรื่องของผียังอยู่ในวัฒนธรรมต่างๆจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าขนาดไหนนะครับ แต่ความเชื่อเรื่องของผีนั้นก็ยังคงฝังแน่นอยู่กับมนุษย์อยู่เสมอ ทั้งในหนังสยองขวัญละครโทรทัศน์ หรือแม้แต่ในสารคดีล่าท้าผี หลายคนก็จะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ที่กลัวในสิ่งที่ไม่รู้ที่มา และการมีผีเป็นตัวแทนของสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น เพื่อเป็นการตอบสนองความกลัวพื้นฐานในใจเราได้ดีที่สุด บางคนก็เชื่อว่าการเล่าเรื่องผีช่วยให้มนุษย์นั้นได้เผชิญหน้ากับความตายอย่างไม่ต้องกลัว บางตำนานก็ยังสอนเรื่องของศีลธรรมอีกด้วย อย่างเช่น อย่าโลภ อย่ากระทำความชั่ว เพราะว่าแม้แต่ตายไป วิญญาณก็อาจจะไม่ได้รับการปลดปล่อย และในค่ำคืนนี้ เมื่อคุณปิดไฟนอนลง หากคุณได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู หรือเห็นเงาลางๆที่มุมห้อง อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ บางทีมันก็อาจจะแค่มาทักทายเฉยๆ ก็เป็นได้ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องเล่าที่ท่านได้ฟังตามช่องต่างๆ บางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องจริง บางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา ผมก็อยากให้ท่านฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่มองไม่เห็นนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีอยู่จริง แต่ที่มีอยู่จริงก็คือ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัด และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามฟังกันมาจนจบ สวัสดีครับ